สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำแนวทางการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับแนวทางการป้องกัน เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรคโควิดกันค่ะ
โควิด สิบเก้า เกิดจากเชื้อไวรัสชนิดเดียวกับไข้หวัดแต่ทำไมถึงได้รุนแรงมากขนาดนี้ มันสามารถทำลายเนื้อเยื่อปอดให้เสียหายได้ถาวรเลยจริงหรือไม่ ในคลิปนี้จะเปิดเผยทุกอย่างให้คุณรู้นะครับโรคโควิด สิบเก้า หรือโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง มีการระบาดอย่างมากที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีนในช่วงปี สองพันสิบเก้า ในตอนนั้นเรารู้จักกันในชื่อของไวรัสอู่ฮั่นก่อนที่จะมีการระบุในภายหลังว่าเป็นเชื้อไวรัสตระกูลโคโรนาแต่ว่าไวรัสตัวนี้เป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่ยังไม่เคยมีการค้นพบมาก่อน ต่อมาทางองค์การอนามัยโลกจึงได้มีการตั้งชื่ออย่างเป็นทางการให้กับโรคนี้ว่าโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ ความจริงก็คือโคโรนาไวรัสนี้มีมานานแล้วและก็มีอยู่ด้วยกันหลายสายพันธุ์ ซึ่งเป็นเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ โดยชื่อโคโรนานี้มาจากลักษณะของเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่มีรูปร่างคล้ายมงกุฎ โดยคำว่าโคโรนานี้เป็นภาษาละตินซึ่งแปลว่ามงกุฎนั่นเองนะครับผมและลักษณะของไวรัสโคโรนานี้จะมีเปลือกหุ้มด้านนอก ซึ่งประกอบด้วยโปรตีนและก็ปกคลุมไปด้วยกลุ่มคาร์โบไฮเดรตและก็ยังมีปุ่มไขมันยื่นออกมาจากอนุภาคของไวรัสนั่นเองครับ หรือพูดง่ายๆก็คือเชื้อไวรัสโคโรนานี้จะมีหนามอยู่รอบตัว ดังนั้นจึงสามารถเกาะอยู่ตามอวัยวะของคนเราได้นั่นเอง ความจริงอีกอย่างก็คือโคโรนาไวรัสนั้นเป็นเชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคได้ทั้งในคนและก็ในสัตว์อื่นด้วย ยิ่งถ้าหากเป็นสถานที่ซึ่งมีการรวมตัวของสัตว์ที่มีความหนาแน่นขอยกตัวอย่างเช่น ตลาดค้าเนื้อสัตว์ต่างๆ เป็นต้น และต้นตอของการระบาดก็อาจจะมาจากสัตว์ปีกก็ได้ อย่างเช่นนกหรือค้างคาวหรือไก่เป็นต้นนะครับ หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เช่น วัว ม้า แมว หนู หรือแม้กระทั่งอูฐ ไม่เว้นแม้กระทั่งสัตว์เลื้อยคลาน อย่างเช่นงูนั่นเองนะครับ เรื่องจริงก็คือเราได้เจอกับโคโรนาไวรัสนั้นมาตลอดนะครับ เพราะว่าโคโรนาไวรัสนั้นมีหลายสายพันธุ์ แต่ว่าโดยปกติแล้วก็จะไม่ได้ก่อโรคที่รุนแรงอะไรมากนักเพียงแต่ทำให้เป็นไข้หวัดธรรมดานั่นเอง แต่ก็ยังมีโคโรนาอยู่บางสายพันธุ์ที่สามารถก่อให้เกิดโรคที่รุนแรง ถึงขั้นทำให้ปอดอักเสบได้เช่นกัน อย่างเช่นโรคซาร์ส ซึ่งมาจากค้างคาว มายังตัวชะมด และก็ติดเชื้อมายังคน และก็ยังมีโรคเมอร์ส ที่มาจากค้างคาว ติดมายังอูฐ แล้วก็ติดเชื้อมายังคนเช่นกันนะครับ และล่าสุดนี้โรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่เพิ่งมีการค้นพบ ซึ่งก็คือสายพันธุ์ที่เจ็ดนั่นเองนะครับ สำหรับต้นตอของโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า นี้มีข้อมูลยืนยันแล้วว่ามาจากค้างคาวที่พบในประเทศจีน โดยเกิดจากการผสมระหว่างโคโรนาไวรัสในค้างคาวกับโคโรนาไวรัสในงูเห่า แล้วก็กลายพันธุ์มาเป็นโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า และก็แพร่เชื้อมายังคนในที่สุดนะ
วิธีการป้องกันตนเองจากเชื้อโควิด สิบเก้า ปัจจุบันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ถือเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ ซึ่งกำลังลุกลามไปทั่วทุกภูมิภาคของโลก โดยเชื้อโควิด สิบเก้า สามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านการหายใจรับละอองเชื้อโรคที่มาจากการไอ จาม หรือการพูดคุยกับผู้ติดเชื้อ แม้แต่การสัมผัสเชื้อโรคที่อาจจะตกค้างอยู่ในสิ่งของ ก็มีโอกาสที่เชื้อโควิด สิบเก้า จะเข้าสู่ร่างกายได้ผ่านปาก จมูก หรือตาเช่นกัน ยิ่งไปกว่านี้ ยอดผู้ติดเชื้อทั่วโลกก็ได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เราสามารถป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ทำได้ง่ายๆ เพียงแค่สวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่ต้องพบปะผู้คน หมั่นล้างมือด้วยสบู่ให้ถูกวิธี และหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้า ปาก จมูก และดวงตา เพราะอาจทำให้เชื้อโรคโควิด สิบเก้า เข้าสู่ร่างกายได้ ถ้าเป็นไปได้ ควรหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีผู้คนแออัด และเว้นระยะห่างจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตร เพียงแค่นี้ก็สามารถป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ได้แล้ว เพียงแค่ใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า หมั่นล้างมือให้ถูกวิธี และเว้นระยะห่างจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตร